ครับ
ครับสวัสดีครับผม ผมออสบัณฑิต ทองดีครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับตอนอ่ามาร่วมงานในส่วนของการแถลงภาพยนตร์ International Thailand
ก็
Festival
เอ่อวันนี้ก็ถือว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วกันนะที่ที่ความตื่นตัวเรื่องของการร่วมมือระหว่างไทยจีน ซึ่งซึ่งจริงๆมันมีความร่วมมือเรื่องการถ่ายทำการผลิตภาพยนตร์หรือผลิตคอนเทนต์เนี่ยมีมานานแล้วทั้งทั้งจีนมาถ่ายไทยไทยร่วมทุนกับจีนอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เหมือนเป็นทางการจริงจังโดยมีหน่วยงานราชการเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมหรืออย่างกทมทททมาด้วยมาร่วมรับรู้ร่วมเป็นสักขีพยานด้วยว่าจะมี งานนี้เกิดขึ้นจริงๆการร่วมมืออย่างแท้จริงด้วยการที่ปีหน้าเนี่ยไทยจีนก็มีความสัมพันธ์ทางการทูตนะฮะ ครบห้าสิบปีแล้วเนี่ยเหมือนกับมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่จะมาร่วมมือกันอย่างเป็นทางการโดยมีหน่วยงานรัฐรับรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็เป็นตัวประสานผมว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้น
อืมมีแนวโน้มที่พี่บัณฑิตจะร่วมทุนกับทางจีนอะไรอย่างนี้ไหมฮะเพราะวันนี้ก็เหมือนกับเป็นแบบได้สื่อสารกันระหว่างสองประเทศด้วยกันมีแนวทางไหมฮะ
เอ่อสำหรับผมมีแนวทางแน่ๆครับคือก็ จ้องมาหลายหลายปีแล้วที่ที่ที่จะร่วมงานกับทางกองทุนทุนจากประเทศจีนนะครับเพราะว่า มีมีหลายๆหลายๆนายทุนหรือว่าหลายๆบริษัทที่จะต้องการลงทุนคอนเทนต์ในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะมากผมก็ได้คุยมาหลายที่แต่ว่ายังไม่มีสื่อกลางที่เป็นเรียกยังไม่จริงจังสักทีแต่คราวนี้รู้สึกว่าน่าน่าสนใจที่จะมีหน่วยหน่วยงานของรัฐไทยเองก็จริงรวมถึงสถานทูตจีนเนี่ยจะเข้ามาเป็นสื่อกลางเรื่อง เขาเรียกว่าคัดคนที่ที่ต้องการทำตรงนี้จริงๆอะไรไม่ใช่แบบอย่างที่คุยกันว่าหายไปอย่างอย่าง
อืม อืม
ที่ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับก็
หรือว่าหรือว่าพี่บัณฑิตจะโปรดิวเซอร์ดีกว่าแล้วเราปล่อยให้น้องๆกำกับ
น่าจะเป็นทั้งสองอย่างนะก็คือโปรดิวเซอร์เองด้วยโปรดิวเซอร์ให้ให้ด้วยเพราะว่าเราก็จะประสานงานกับกับกับกองทุนกองถ่ายในเมืองไทยให้แล้วก็ประสานงานให้กับกองกับกองถ่ายที่มาจากเมืองนอกจากเมืองจีนนะรวมถึงถ้ามีโปรเจกต์น่าสนใจเราก็อยากกำกับเองจริงๆทุกวันนี้มันก็คันมือตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเราแค่มองว่าบางโปรเจกต์ไม่เหมาะกับเราเราก็เราก็ปล่อยเราก็ปล่อยเราก็ทำแค่โปรดิวเซอร์นะฮะก็อยากทำตลอดเวลาการเป็นผู้กำกับ
อืม อืม ครับ หรือหรือจากที่แบบข่าวที่เป็นกระแสใหญ่เลยที่ว่าละครเนี่ยตอนเนี้ย มีปัญหาแล้วก็หลายๆหลายๆค่ายด้วยกันอาจจะมีการปิด ตัวลงอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะทำให้แบบอ่าผู้กำกับไทยที่หันไปกำกับละครที่ว่าเงินถึงได้เร็วกว่าลุ้นเจ็ดวันของหนังเนี่ยจะกลับมา return กลับมาเป็นผู้กำกับหนังเหมือนเดิมไหมพี่
ตอนนี้นะครับ return กลับมาแล้วจากกระแสที่ตอนนี้เอ่อ เขาเรียกว่าละครไทยเขาเริ่มอาจจะมีปัญหาบางบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถที่จะบูมเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะตอนนี้คนทำหนังไทยที่ไปทำละครทำซีรีส์เนี่ยเริ่มกลับมาเห็นชัดเลยครับเริ่มกลับมาเพื่อนๆผมน้องๆผมที่รู้จักกันหลายคนเริ่มทยอยกลับมาแต่อาจจะไม่ไม่ครบหมดแต่คิดว่าเขาจะเริ่มกลับมาเพราะตลาดภาพยนตร์เริ่มกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับสังเกตจากรายได้หนังไทยที่ที่โตขึ้นเรื่อยๆนะคะก็แสดงว่าคนไทยกลับมาดูหนังไทยเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมว่าเป็นโอกาสดีที่คนทำหนัง ของเราเนี่ยของหนังไทยเนี่ยที่ออกไปอยู่อุตสาหกรรมอื่นได้กลับเข้ามามีมีหนังไทยทำเหมือนเดิมครับ
อืมแล้วเป็นไงครับคือจากเอ่อที่ ไม่รู้จะเรียกว่าเกรียนคีย์บอร์ดหรือเพจหนังหรืออะไรไงที่ว่า อ่าประเมินค่าหนังไทยที่ยังไม่ทันได้ตีตีตั๋วเข้าไปดูแล้วก็อาจจะแบบ อ่า ใช้คำพูดที่ไม่ค่อยดีนักในการที่ว่าจะบอกว่าหนังไม่น่าดูหรืออะไรประมาณนี้ครับพี่บัณฑิตมองว่ายังไงครับ
ในมุมนี้ผมมองว่างี้ครับคือคือ คือคนที่ดูเนี่ยมีสิทธิ์คนดูมีสิทธิ์เขาคือผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะ วิพากษ์วิจารณ์ ว่าว่าเขาอยากดูไม่อยากดูถ้าเขาใช้คำว่าดูตัวอย่างแล้วไม่น่าดู ดูตัวอย่างแล้วไม่อยากดู ผมว่าอันนี้เขามีสิทธิ์ มีสิทธิ์เพราะว่านี่คือความอารมณ์ความรู้สึกเขาว่าเขาอยากดูไม่อยากดูแต่ถ้าเขาบอกว่าดูตัวอย่างแล้วหนังห่วยแน่นอนหนัง หนังไม่ดีหรอกอย่าไปดูหนังมันห่วยอะไรเงี้ยอันเนี้ยผมว่าผิดเพราะว่าตรงนี้มันคือการเขาเรียกว่าการฟันธงตัวหนัง ถ้าฟันธงแค่ตัวอย่างไม่น่าดูไม่อยากเข้าไปดูเลยดูตัวอย่างแล้วดูแล้วไม่เห็นจะชวนดูอย่างเงี้ยคือฟันธงเขาเรียกตัดสินจากตัวอย่าง แต่ถ้าดูตัวอย่างตัดสินจากตัดสินหนังว่าใช้คำว่าดูหนังดูตัวอย่างแล้วหนังห่วยแน่ๆหนังเรื่องนี้ต้องห่วยหนังเรื่องนี้ต้องไม่ดีแน่ๆอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้มันมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ถูกต้องนักนะครับก็เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นการใช้คำแต่อารมณ์มีสิทธิ์ครับผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะมีอารมณ์ที่จะดูหรือไม่อยากหรืออยากดูไม่อยากดูอันนี้ผมว่าเป็นไปได้นะครับแล้วก็แสดงอารมณ์ความรู้สึกอยากดูไม่อยากดูออกมาทาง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 ตัวหนังสือเนี่ยแต่ถ้าถ้าแบบไปไปตัดสินในทางที่ที่ในตัวหนังเลยอ่ะอันนี้ผมว่ามันอาจจะไม่ไม่ยุติธรรมมากเท่าไหร่ครับผม
อืม อ้าวแล้วข้อกรณีพิพาทระหว่างผู้กำกับ กับทางที่เขารีวิวหนังให้เป็น หนึ่งเต็มสิบศูนย์เต็มสิบศูนย์จุดห้าหรืออะไรเงี้ยที่เขามีข้อพิพาทกันแล้วเขาเหมือนกับว่า ทางค่ายจะฟ้อง ทางผู้วิจารณ์หนังเพจหนังหรืออะไรเงี้ยพี่เขาอันนี้พี่มองว่ายังไงเพราะว่า คือเขาก็อ้างว่าเขาซื้อตั๋วเข้าไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาผิดหวังกับตัวหนังหรืออะไร
อืม
พี่มองว่าไง
จริงๆผมมองว่าไอ้
เป็นใบเหมือใบเมากัน
เออคือคือต้องต้องต้องบอกว่าเอาทางเพจหนังว่า ไอ้ตัวเลขที่ให้มามามาบางที ผมเข้าใจนะครับว่าว่าหนังมันอาจจะไม่มันอาจจะแย่มากในสายตาคุณแล้วกันนะสายตาของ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 แอดมินเพจหรืออะไรเงี้ยซึ่งแอดมินเพจก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งที่สามารถที่จะ ดูแล้วมาบอกต่อได้แต่แต่บางที <laughs> ผมรู้สึกว่าบางทีก็ใจร้ายหรือว่าโหดไม่ใช่นะโหดร้ายไปนิดนึงกับแบบ หนึ่งเต็มสิบศูนย์เต็มสิบอะไรเงี้ยนะผมว่าผมว่าแค่สามคนก็ไม่อยากดูแล้วแค่สามเนี่ยผมว่า หรือหรือแย่สุดก็คือ สองจุดห้า หรือสองอันเนี้ย คนก็ไม่อยากดูแล้วครับผมว่าแค่นี้ถ้าถ้าคิดว่าจะจะให้คะแนนเขาไม่อยากอยากให้ให้คะแนนที่เขารู้สึกว่า ไม่แนะนำให้ดูแล้วกันใช้คำว่าไม่ให้คะแนนในแบบที่ไม่แนะนำให้ดูเนี่ยผมว่าแค่สามเนี่ยคนก็คงไม่อยากดูแล้วแต่พอพอหนึ่งเต็มสิบหรือศูนย์เต็มสิบหรือบางทีบางเจ้าให้ เฮ้เต็มสิบด้วยอะไรเงี้ยที่ผมเคยเห็นใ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 นเพจที่มันมันอาจจะดู โหดร้ายไปนิดนึงกับกับคนทำหนังนะเขาเขาอ่านแล้วมันก็ดูมันดูใจร้ายอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าถ้าแบบ หนังไม่ดีแล้วก็ให้สามเต็มสิบอะไรผมว่าเขาที่เขาจะอาจจะฟ้องคงเป็นเรื่องของแบบ การการเขาเรียกว่าเหมือนมันมันดูด้อยค่าไปนิดนึงอะครับคือคือถ้าแค่วิจารณ์แบบ วิจารณ์ตั้งไม่ต้องสั่นก็ได้ถ้ารู้สึกว่าบางคนมันไม่สามารถใช้คำสร้างสรรค์ได้เข้าใจว่าเขาภาษาไม่เหมือนกันบางคนก็คอมเมนต์แต่ว่าแต่ว่า
สร้างสรรค์
แต่ว่าแบบคือมันต้องต้องต้องบางทีคำพูดบางคำพูดมันดูใจร้ายแค่นั้นเองผมมองว่ามันดูดูโหดร้ายค่ะเขาไปโหดร้ายไปไปนิดนึงผมว่าคนที่ คนทำหนังที่เขาอาจจะให้ข่าวว่าจะฟ้องอาจจะโดนโดนคำพูดที่มันดูโหดร้ายเกินไปอย่างเงี้ยเขาเลยแบบ อาจจะฟ้องแต่ว่าที่เขาจะฟ้องฟ้องจริงป่ะไม่รู้นะแต่ว่าถ้าคำพูดมันไม่ต้องถึงสร้างสรรค์มากแต่ว่าลดความโหดร้ายลงหน่อยผมว่ามัน
ลดโทนลดโทน
ลดโทนลงผมว่ามันก็พอพอรับได้ก็เหมือนเหมือนที่ที่ที่หนังที่ผมก็โดนบ่อยก็โดนแต่ก็โดนในแบบที่แบบเออเราก็ฟังได้นะมันก็เป็นก็ตำหนิก็ก็ก็ด่าแต่ด่าแบบไม่ใช่โหดร้ายนักอะไรเงี้ยนะครับมันเหมือนถ้ามีเพื่อนกันด่าว่าโตไอ้บ้ามึงไม่มึงมันไม่ไหนไม่ดีหรือมึงมึงมันกวนประสาทอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบใช้คำแบบหยาบบางทีมันก็อีกแบบนึงความรู้สึกมันก็อีกแบบนึงอะไรเงี้ยครับ
ครับจริงๆก็คือแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่าคนไม่รอดูในโรง รอดู Netflix แล้วพออ่าหนังไทยเข้า Netflix ปุ๊บ ก็จากที่หนัง อายอดดีๆเป็นร้อยล้านหรือเจ็ดร้อยล้านหรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วแบบ กลายเป็นว่าคนที่ไปดูไปดูสตรีมมิ่งเสร็จแล้วออกมา ก็รีวิวไปอีกแบบหนึ่งที่แบบค่อนข้างแย่มากแบบเหมือนเหมือนเมื่อกี้นี้แหละประมาณนั้นอ่ะคือ มันผมมองว่ามันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเพราะว่าคุณดูจอตู้ กับดูจอหนังมันไม่เหมือนกันแต่ว่าอันนี้อันนี้มีความคิดเห็นยังไงที่ว่าการที่พฤติกรรมของคนดูที่ว่าไม่ดูในโรงแต่พอไปดูใน ช่องสตรีมมิ่งแล้วเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้น
อันนี้เห็นชัดเจนเลยครับคือการดูในโรงภาพยนตร์น่ะด้วยระบบเสียงระบบแสงแล้วก็ความใหญ่ของของของเอ่อจอรวมถึงบรรยากาศที่แบบเงียบสงบไม่มีเสียงอะไรรบกวนไม่มีแสงรบกวนเนี่ยมันมันทำให้บรรยากาศของการดูหนังมันมันสนุกกว่ามันมัน work กว่าที่พอเรามาดูจากสตรีมมิ่งแล้วมันมันไม่ได้บรรยากาศบรรยากาศอย่างที่ในโรงหนังเนี่ยมันแน่นอนผมว่ามันลดลดความบันเทิงลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่นี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปแล้วยังมีเรื่องของหนังไม่ถูกจริตก็มีนะครับบางทีก็หนังที่โด่งดังใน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 โรงแต่พอมามาฉายมาฉาย มาฉายที่ที่สตรีมมิ่งก็อาจจะทำคนที่ดูอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ดีมันจริงๆก็ได้ในในมุมเขาก็อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเรื่องของรสนิยมเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า หนังบางเรื่องถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจลองไปดูที่โรง เสียตังค์หน่อยนะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็อินไปกับเรื่องราวได้ได้มากกว่ากว่าที่ดูสตรีมมิ่งนะฮะสตรีมมิ่งดูดูในในสถานที่เวลาคุณดูไม่ทันในโรงไม่ทัน หรือหรือหรืออาจจะแบบว่า ไม่มีโอกาสได้ไปดูเนื่องจากว่าอยู่ไกลจากสถานจากโรงหนังเลยก็ว่าไปนะฮะอันนี้อยากให้ท่านหนังที่เราอยากดูสนใจจริงดูที่โรงดีกว่าครับมันจะทำให้บรรยากาศมันมันตื่นเต้นและสนุกกว่าครับถ้าดูไม่ทันจริงเข้าดูสตรีมมิ่งซึ่งมันจะลดความน่าสนใจลงแน่ๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากบรรยากาศการดูนะครับก็อยากให้ ลองเราเปิดใจดูนะครับเราเปิดใจดูหนังหนังที่โรงกันสักหน่อยมันจะทำให้คุณสนุกและมีความสุขมากขึ้นครับ
ครับแล้วเดี๋ยวมีพี่บัณฑิตจะมีผลงานอะไรไหมฮะตอนนี้ที่ว่า
ตอน
ค่อยคอยติดตาม
ครับตอนนี้ก็จะมีภาพยนตร์เรื่องใช้ชื่อไกด์ว่าพี่วันมาสอนนะเป็นเป็นหนังเกี่ยวกับ หนังผีหนังเป็นหนังหนัง horror เลยที่เกี่ยวกับ ติวเตอร์ที่มีวิญญาณผีสิงนะครับที่บังคับนักเรียนไปไปเรียนอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นหนังแนวเดียวกับที่เคยทำเรื่องเฮี้ยนคือจริงจังนะครับไม่ใช่วายไม่ใช่ไม่ใช่ผีตลกนะครับเป็นผีจริงจังก็ก็เป็นผลงานที่เปิดกล้องปลายปีนี้นะครับคิดว่า ไม่น่าจะเป็นเมษาพฤษภาปีหกแปดน่าจะได้ดูครับ
ค่ายไหน
หนังเรื่องนี้เป็นเป็นค่ายอิสระนะครับใช้เป็นค่ายอิสระที่ที่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นค่ายที่เรารู้จักกันก็น่าจะเป็นหนังหนังค่ายอิสระเป็นหนังค่ายอินดี้แล้วกันฮะคำนี้ก็
อืมแล้วพี่ไงจะจะบวงสรวงอะไรยังไงให้ผู้สื่อข่าวไปทำข่าวไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องการบวงสรวงต้องบวงสรวงแน่ๆครับผู้สื่อข่าวคงต้องคง พี อาร์ คงเชิญแน่ๆนะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะจะเมื่อไหร่นะครับเพราะช่วงนี้อยู่ช่วงตอน
production
production อ่ายังยังไม่ production ยังเรื่องบทเพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งปุ๊บไปเมื่อสองวันก่อนเนี่ยว่าว่าบทอนุมัติว่าอันเนี้ยเวอร์ชันเนี้ยผลิตได้แล้วนะครับก็คงเตรียมงานกันอยู่คิดว่าน่าจะเป็นปลายปลายตุลาจะค่อยจะบวงสรวงก็คงจะคงเชิญนักข่าวแล้วก็สื่อมวลชนอีกทีครับ
ครับผมขอย้อนไปอีกนิดนึงนะครับคือจากที่ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับอันนี้ที่ภาพยนตร์นะครับคือผู้กำกับ การถ่ายทำเทคนิคเนี่ยไม่น่ามีปัญหาแต่บทแต่บทในการที่เรียงร้อยในนำเสนออาจจะอาจจะมีปัญหาอะไรเงี้ย
อืม
มันมันมีทางไหมครับที่ว่า จะให้มีผู้ที่ปรึกษาหรือโปรดิวเซอร์หรือมีอะไรที่แบบค่อยไปกล่อมเกลา บทเพื่อให้มันดีขึ้นเพื่อให้หนังมันมีคุณภาพอะไร
แบบของแบบนี้อันนี้ต้องลงพูดยากบางทีนะครับ ผู้กำกับเขียนบทเอง โปรดิวเซอร์ก็บอกว่าบทไม่อาจจะอาจจะวิจารณ์คอมเมนต์บทว่าไม่มีปัญหาอะไรบทแก้ยังไงแต่ผู้กำกับที่เขียนบทเองหรือคนที่ดูแลบทเองบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าข้อบกพร่องเขาเนี่ยคืออะไร ทั้งที่เราบอกไปแล้วว่ามีคนวิจารณ์คอมเมนต์ใช่ว่าคุณอ่านบทแล้วคอมเมนต์ไปแล้วว่าบทคุณไม่ดียังไงเนี่ยคุณจะแก้ยังไงยังไงตรงไหนจุดไหนเนี่ย บางทีเขามองไม่ออกว่า มันไม่มันไม่ดีจริงเหรออะไรเงี้ยเพราะในแง่เขาเนี่ยเขาคิดว่ามันดีแล้วเพราะเขาชอบบทแบบนี้นั่นคือจะบอกว่าทั้งหมดคือมันคือลายมือผู้กำกับเหมือนกันลายเซ็นผู้กำกับเขาเป็นแบบนี้เราเราเราบอกว่าเอาบทเขียนบทแบบนี้สิสมมติว่าสมมติว่าเราเราขออ้างอิงนะเราบอกว่าคุณเจ้ยคุณเอาบท อย่าง อย่างอย่างคุณเจ้ยเอาบทอย่าง จี ที เอส สมมติแต่บทหนังรักแบบวัยรุ่นแบบ จี ที เอส ไปไปทำเนี่ย ผมว่าแบบนี้ก็อาจจะเป็นบทที่ไม่ได้บทที่ดีสำหรับคุณเจ้ยที่เขาจะทำหนังแบบนี้ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ลายมือเขาเหมือนกันหนังอย่างอย่างคุณเจ้ยจะเอาไปให้ผู้กำกับอย่างผมผมก็ทำให้ดีแบบที่เขาทำไม่ได้เพราะผมก็ไม่คิดว่านี่คือบทที่ที่ผม smooth แบบผมผมควรจะทำมันได้ให้ได้ดีอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องเรื่องลายมือก็มีผลเพราะฉะนั้น ก็พูดง่ายคือผู้กำกับบางคน สามารถที่จะ ลายมือในการทำผลิตงานเนี่ยเข้ากับตลาดส่วนมากได้กับแมสได้ก็ก็รอดตัวไปแต่บางคนที่มีลายเซ็นส่วนตัวมีความส่วนตัวมาก ก็ยากเหมือนกันนะครับที่จะที่จะบอกกล่าวที่จะปรับเปลี่ยนเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีเราโทษคนเขียนบทอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับบางทีคนเขียนบทก็เขียนมาผู้กำกับก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยก็ต้องต้องให้ความยุติธรรมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ผมว่าควรจะเลือกคือเลือกเลือกจริงก็เลือกผู้กำกับนะครับเพราะผู้กำกับจะเป็นคนที่ ควบคุมสุดท้ายควบคุมทุกอย่างได้นะครับถ้าบทไม่ดีผู้กำกับมาปรับมาปรับแก้ได้ ก็ ก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เราเลือกต้องเลือกผู้กำกับที่มี ศักยภาพจริงๆที่ที่จะมามาดูแลโปรเจกต์ฮะ
เพราะพี่บัณฑิตก็ได้ดูในส่วนของที่มีการประกวด บทเนาะที่ว่ามีผู้ชนะ แล้วก็มาสร้างหนังมีมีทางไหมที่ว่า บทต่างๆที่เราไปดูเนี่ยมีมีทางที่จะหยิบ แล้วมากล่อมเกลาแล้วมาสร้างเป็นภาพยนตร์อะไรอย่างนี้บ้างไหมครับนอกจากที่ว่าไม่อยากไปซื้อบทประพันธ์ที่อะไรเงี้ยแพงๆ
มีเยอะเลยครับมีตอนนี้มีมีเยอะที่เราทำทำโครงการเรื่องกับประกวดบทแล้วมีบทที่ดีๆแบบ แบบ เป็นสิบสิบเรื่องเลยตอนนี้ที่ที่กำลังเลือกกำลังหาทุนให้เขาอยู่นะครับเพราะว่าเพราะว่าเอ่อมัน มันเป็นเป็นบทที่ที่มาจากคนรุ่นใหม่หรือว่าไม่คนรุ่นใหม่หน้าใหม่ก็มีนะครับเพราะว่าบางคนก็อายุมากกว่าผมก็มีนะฮะหรืออ่อนกว่าผมนิดหน่อยก็มี ซึ่งซึ่งอยากได้คนอยู่เนี้ยหน้าใหม่ๆพวกนี้มามีไอเดียเยอะมากไอเดียดีๆเยอะก็กำลังผลักดันกันอยู่ว่าให้เกิดขึ้นซึ่งอันนี้ผมว่าน่าสนใจตรงที่เราสามารถ ควบคุมเขาได้ควบคุมหมายความว่าดูแลเขาได้ควบคุมให้มันเป็นไปตาม สิ่งที่ควรจะเป็นในในในอุตสาหกรรมภาพยนตร์แล้วเราค่อยหาผู้กำกับที่เราไว้ใจมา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 จับบทที่ที่เราเลือกไปแล้วว่าอันนี้กำลังจะทำมันอยู่แล้วคิดว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจในอนาคตครับ
ครับแล้วตอนนี้คือไงพี่พี่บัณฑิตเป็นผู้กำกับอิสระไม่ได้ไม่ได้แบบสังกัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับตอนนี้อิสระอยู่ครับเป็นอิสระก็คือทำได้ทุกๆค่ายนะครับแล้วก็ไม่ยังไม่มีสังกัดครับก็ก็สามารถ จ้างงานได้ทุกทุกบริษัทครับ <laughs> ทั้งตำแหน่งโปรดิวเซอร์และตำแหน่งผู้กำกับภาพยนตร์ครับ
พูดถึงครอบครัวนิดนึงเล็กน้อย ลูกๆอยู่ไหนนะพี่อยู่ต่างประเทศเหรอฮะ
อ๋อตอนนี้ลูกๆตอนนี้ลูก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 สาวคนโตนะครับก็อายุยี่สิบห้าแล้วทำงานแล้วนะครับก็คุณคนเล็กไปอยู่อเมริกามามาปีหนึ่งนะครับไปไปเรียนที่อเมริกาปีตอนนี้กลับมาแล้วครับแล้วมามาทำเรื่องจบที่เมืองไทยนะครับที่เอ่อเอ่อเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่มสวนะครับก็กำลังจะรับปริญญานะครับก็ตอนนี้ลูกสองคนก็เรียนจบหมดแล้วครับผม
แปลว่าลูกๆมีความสนใจทางด้านนี้ใช่ไหมจะมาติดตามต้นไม้หล่นไปกับต้นความพ่อไหมฮะ
ทั้งสองทั้ง <laughs> คือคนเล็กเนี่ย ชัดเจนเลยนะตั้งแต่เด็กเราเราเราพาเขาเข้ากองถ่ายเด็กๆอุ้มมันเล่นอะไรเงี้ยนะครับส่วนคนโตไม่ได้สนใจเรื่องกองถ่ายแต่ว่าเขาสนใจเรื่องศิลปะนะครับเขาเรียนด้านศิลปะที่ศิลปากรมานะครับก็พวกนี้คือก็มาทางทางอาร์ตทั้งสองคนนะครับก็ ก็จริงๆถามว่าชอบไหมเราเราเองก็ไม่ได้อยากให้เขาเป็นหรอกเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้รังเกียจอาชีพนี้แต่รู้สึกว่าตัวเราอะ
ต้องลุย
ต้องลุยต้องเหนื่อยกว่าจะมาตรงนี้ได้มันเหนื่อยมากอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากเขาเหนื่อยเท่าเหมือนที่เราเหนื่อยแต่ก็ถ้าเขาชอบเราก็ไม่ห้าม
อาจจะด้วยว่าเขาเป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมเป็นห่วงลูกสาว
เป็นห่วงใช่
ติดหนวดไหมฮะ
ไม่ต้องติดแล้วแต่ก็มีแฟนไปแล้วช่างมัน
เออแล้วไงครับเราเรียนแล้วว่าแบบคือถ้าลูกๆสนใจทางด้านนี้ก็คือให้ลูกอ่าไป ลงสนามเองอะไรเองแต่ว่าแบบไม่ได้ฝากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่ามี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 ข้อแนะนำอะไรไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ฝาก มีครับคือคือพยายามบอกว่ามาทำงานก็คือชวนมาทำงานด้วยกันบอกว่าเออมีถ้ามีอะไรมาช่วยทำงานพ่อไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเขาก็รู้แหละว่าว่าการทำงานครอบครัวมันก็มีข้อดีข้อเสียนะฮะข้อเสียคือความสัมพันธ์เรื่องการอาจจะมีการ ถกเถียงกันในในได้เขาก็เลยเลือกที่แบบไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลือกที่เดินไปทาง ด้วยด้วยด้วยตัวเองนะเลือกเดินทางด้วยตัวเองก็คือไปหางานทำเองก็ไม่เป็นไรครับถ้าเรามีงานอะไรที่สนใจแล้วก็ส่งให้เขาแค่นั้นเองก็ก็
แต่ถ้าเกิดเขาสนใจปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำ
อ่าอันนี้แน่นอนอยู่แล้วในความเป็นพ่อยังไงก็ต้องต้อง พร้อม standby ให้คำแนะนำในในสิ่งที่เขาอยากรู้อยู่แล้วครับ
แล้วเขาสนใจไปทางแนวไหนอะไรยังไงบ้างที่เขาโฟกัส
เขาอยากเป็นตากล้อง อยากเป็นช่างภาพมากกว่าเป็นผู้กำกับนะครับอยากเป็นเป็น ดี พี
กำกับภาพ
กำกับภาพมากกว่าไม่อยากเป็นกำกับแบบสั่งคนหรืออยากแบบ รับผิดชอบอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยเขาอยากเป็นแค่ช่างภาพที่แบบคอยถ่ายให้มันสวยให้มันดีอะไรเงี้ยครับ อ่า
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณเช่นกันครับผม